พี่น้อง ประชาชนคนไทยทั้งหลายนักการเมืองไทยไม่มีอะไรมากกว่าสิบข้อนี้ ใครได้ยิน ฟังไว้ให้ดี เอาไว้สอนลูกสอนหลานหนึ่งฉกฉวยแย่งชิงผูกขาดตัดตอนลิดรอนสิทธิ์เพื่อนแทงหน้าแทงหลังหน้าด้านหน้าคนมือยาวสาวได้สาวเอาได้ฝากเมียเสียฝากเพื่อนเงื่อนเวลาอ้างฟ้าดินสิ้นศรัทธา
สิบประการ
โดนประการพอสิ้นศรัทธาปุ๊บแม่งก็มาใหม่แล้วไอ้เหี้ยฉกฉวยแย่งชิงมามาแล้วไอ้ไหมอ่าอนาคตใหม่ฉกฉวยแย่งชิงผูกขาดตัดตอนลิดรอนสิทธิ์เพื่อนมันเป็นอย่างนี้ซ้ำซากเสมอ
สิบประการ
และในคุกคนสามประเภทมีใครบ้าง
สามประเภทคนแรกเลยนะคนจนอันนี้ว่าไม่ได้เพราะว่าบางทีก็ไม่ยอมไม่สู้ไม่มีตังค์จะไปสู้นะจ้างทนายสามหมื่นอุ้ยมาเอาที่ไหนสองคนโง่ นะมึงไม่รู้กฎหมายเลยฮะมึงทำไปอย่างนี้ได้ยังไงไอ้โง่สามคนดื้อ ใช่ไหมมึงไม่ฟังเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยเขาห้ามมึงแล้ว
แล้วแบบนี้ประเภทไหน
นะ
แบบนี้ประเภทไหน
ผมอะผมคนดื้อ ส่วนมากนะคนมีตังค์มันจะลงดื้อ
ดื้อใช่ไหม
ถ้า
ดูดีดูดีหน่อย
เออมันจะลงดื้อ
ไม่ พี่พี่ดื้อแล้วโดนโดนไปกี่ปีพี่
ถ้าคนมีตังค์มันจะลงดื้อ ผมโดนสองปีอ่ะรอบแรกมีสี่หกเดือนหนึ่งประกันไม่ได้ผมก็ไม่ได้คุกไงเขาจะมีหัวหน้าห้องถามว่าโดนกี่รอบแล้วนะประกันนี่นับไหมนับด้วย
อ่า อ๋อ
<laughs> ประกันไม่ได้ก็หนึ่งครั้ง นะครั้งที่สองก็ปีสองปีโดนไปสิบเดือนครั้งที่สามโดนเดือนหนึ่ง
อืม
คือว่าครั้งผมสารภาพหมดนอนในคุกเนี่ยคุณเชื่อไหม
ครับ
ผมจะบอกให้นะ
ฮะ
เสียงอะไรคือเสียงสวรรค์รู้ไหม
เสียงอะไรพี่
เสียงกุญแจกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไอ้ผู้คุมไงก็แม่งนอนติดคุกกันอยู่อะไอ้เหี้ยมึงจะเซ้งที่นี้ไหมที่นี่ไอ้เหี้ยใครนอนก็ได้ประกัน
อ๋อ เออ อ๋อ
โอ้โหเซ้งกันใหญ่
ฝากบอกไปอยู่
ใครนอนได้ประกัน
ฝากบอกกับคนที่พลาดพลั้งไปอยู่ห้องไหนน่าอยู่ที่สุด
อ่า
ห้องที่อยู่หน้าอยู่ที่สุดคือแดนหนึ่งห้องสิบเอ็ด คือแดนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าแดนสุขุมวิท
หมายความว่าไงพี่สุขุมวิท
แดนสุขุมวิทเอ้า แดนนี้แดนดีที่สุดอยู่สบายให้อยู่ห้องสิบเอ็ดห้องสิบเอ็ดคือห้อง
จริงดิ
วี ไอ พี
ไม่เชื่อเราไปอยู่ดูดิ
ห้องสิบเอ็ด วี ไอ พี โอ้ก็ชักโครกอาบน้ำฝักบัวได้ทั้งคืน
อ๋อ
ถ้าห้องอื่นแม่งสองทุ่มก็ปิดแล้ว
โอเคโอเค
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่หรือคือคนก็ถามไงเฮ้ยทำไมผมไปไอ้ปอไปติดงาน
อ่าพี่จี
มึงรู้ไม่รู้เหรอ
โอ้
ศาลลงที่ไหนศาลมีคดีที่ไหนขึ้นศาลที่ไหนติดคุกที่นั่น
อืมเดี๋ยวนี้อยู่คุกเนี่ยมันมี
เออ เอ๊ะนี่
พี่จี
เออ
ผู้ก่อการร้าย
เออนี่เอ้ยคุณคุณหน้า
เป็นนักข่าวอยู่เมื่อก่อนอยู่ผู้จัดการ
โอ้นี่คุณคุณหน้าเลย
อยู่อยู่เนชั่นก่อนครับพี่
ใช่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 
เออ
เล่นโทรด้วยกันไง
ฮะ
<laughs>
ฮะ เออใช่ ใช่ไหมใช่เออคือคนเราเนี่ยนะเขาบอกสมองคนเราแม่งใหญ่กว่าห้องสมุดอะเจอหน้าไปแล้วก็จำกันได้
เหรอ เอาเหรอ เออเออ ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่อต่อเวลาอยู่ในคุกนี่มันต้องมีหลักในการอยู่ไงพี่
เออ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้
อยู่ให้เป็นนี่หมายถึง
อยู่เอาก็ต้องอยู่เป็นนะอยู่ในคุกอ่ะ
อ๋อ
อยู่ไม่เป็นก็เสียเงินนะดิเออ
อ๋อ โดนหลอกโดนหลอก
แล้วเย็นให้พอทำไมมึงไม่เย็นมึงจะออกไปได้เหรอไอ้ห่ามึงก็ออกไม่ได้
อืม <laughs> อืม
แล้วต้องรอให้ได้ มึงจะติดกี่ปีมึงก็ต้องรอ
ต้องรอไม่มีโอกาส
แต่ถ้ากระสารนะผมมีสุภาษิต
อ่าสุภาษิต
นะ หนึ่งสู้ติดแน่
อืม
แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณ
อันนี้ confirm นะพี่มนต์เนี่ยทุกคน
เอาเนี่ยเอาจริงไม่จริงอ่ะ เอาจริงๆนะคือศาลไทยเราเนี่ยมีข้อดีผมผมขออนุญาตนะวิจารณ์ศาลศาลมีข้อดีคือ mercy มีความเมตตา
อืม
ถ้ามึงเนี่ยนะยังสู้อยู่มึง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 คิดหรือเปล่าผมด่าคนในคุกมึง
เออ
มึงโง่หรือเปล่าเนี่ยมึงสู้แบบนี้มึงคิดว่าศาลเนี่ยไอ้ห่าเป็นใครเขาไม่จะไม่รู้ว่ามึงแหกตามึงโกหกอะไรเนี่ยมึงหัดดูหน่อยไอ้ห่ามึงโกหกพูดอย่างเงี้ยมึงไปสู้กับศาลเนี่ยไอ้เหี้ยมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ติดคุก
เออ ใช่ แน่นอน
มึงรับดีกว่า
โอเค
ผมบอกมึงมึงรับดีกว่ารับมึงจะได้ครึ่งหนึ่งนะแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยมึงติดหนึ่งในสาม
เออ คือ
นะโดนไปสิบปีนะ
อืม
ติดไปประมาณสองสามปีก็ออกแล้ว
หนึ่งในสาม
ฮะ ผมสองปีโดนไปสิบโอ้ติดสิบเดือนสิบเดือนครึ่งผมมีอภัยสองครั้งทุกคนรออภัยหมด